Happy birthday ค่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิฟต์แบบอลังการไหม มีมงด้วย มีมงด้วยชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ Happy birthday ค่ะ นี่ค่ะ prop ที่เราให้นะคะ คือกูนึกว่ามึงจะเซอร์ไพรส์กูไม่รู้ว่าแบบเราจะหา
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ว่ามึงจะเห็น รู้สึกยังไงคะ มึงจับเซอร์ไพรส์กูได้
คืออันนี้เป็นปีที่สองที่กูจับเซอร์ไพรส์เพื่อนได้นะคะ
Birthday gift another birthday gift ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีซื้ออีกไหม
ในมึงใส่มงสิ ใส่มงที่กูซื้อให้กูอุตส่าห์ซื้อมาเลยนะ
มึงซื้อที่นี่เหรอ
นี่ไอเดียชายันนะ
จริงเหรอ
เออ
Bitch Queen ห้องไม่เคยโล่งแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ Ready to go ไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย ตู้เสื้อผ้าคือโล่งมาก เกลี้ยงหมดทุกอย่าง เดี๋ยวตอนนี้ได้ฤกษ์ที่จะไปสนามบินกันแล้วนะคะ ตอนนี้มิ้นขนของออกมาไว้ตรงห้องนั่งเล่นแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟก่อนมืดมาก ขนของออกมาไว้ตรงห้องนั่งเล่นหมดแล้วนะคะ เยอะมาก โอ้ นี่นะคะ เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว มีกระเป๋าทั้งหมดที่จะโหลด 5 ใบนะคะ มีใบใส่รุ้ง 1 ใบ ใบของลูกเรือ 1 ใบ ใบนี้ใบใหญ่ 1 ใบนะคะ อันนี้เดี๋ยวถือขึ้นเครื่อง ใบแซมโซไนท์ใบใหญ่ 1 ใบ แล้วก็ใบน้องม้าลาย ทั้งหมดมี 5 ใบถ้วนนะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันว่าขากลับกับขามาเนี่ย อันไหนมันเยอะกัน แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าขากลับขาเนี้ยน่าจะน้อยกว่า 90 โล เพราะขามาประมาณ 90 โล ส่วนกองนี้เดี๋ยวตรงนี้จะเอาไปให้คุณแม่บ้านเหมือนเดิม แล้วก็พี่ยาม แล้วก็กองตรงนี้ทิ้งหมดเลยนะคะ เป็นของในตู้เย็นแล้วก็ของใช้ โอเค เดี๋ยวมิ้นจะเตรียมตัวย้ายพวกกระเป๋าพวกนี้เนี่ย โอ๊ย ทางเดินแคบมาก ก็คือมิ้นเปิดประตูรอไว้แล้ว เดี๋ยวมิ้นจะต้องเดินไปนู่นเลย เห็นปะประตู นั่นแหละ ก็คือจะลากของทุกอย่างไปตรงประตูเสร็จปุ๊บ โทรหาพี่ยามแล้วก็ให้เขามาเปิดประตู แล้วเราก็ลากของทุกอย่างลงบันไดไปรอหน้าหอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเรียก Uber กัน ส่วนกระเป๋าตรงนี้ก็เป็น trolley ที่ลากขึ้นเครื่องเหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวมิ้นจะไปใส่รองเท้าและเตรียมขนของแล้วนะคะ เสียดายน้องลูกโป่งมากเลยอะคืออยากเอากลับไทยอะ แต่ว่าไม่มีที่จะยัดแล้ว แล้วแบบเราไม่อยากเพิ่มกระเป๋าด้วย ก็เลยแบบคงจะต้องทิ้งอยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าของขวัญทุกอย่างที่เพื่อนให้ที่นี่เราแพ็คใส่กระเป๋าหมดแล้วเนาะ เตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ห้องมินโล่งมากๆ อย่างที่ถ่ายให้ดู นี่ก็จะเป็นของที่แบบแพ็คไว้ เดี๋ยวมาอำลาโซฟาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ มุมโซฟาที่ทุกคนเคยเห็นตรงนี้ เฮ้ย ขอแบบ เฮ้ย มันเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นแฟลตนี้แล้วนะคะ โอเค เพื่อนตามแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกัน แล้วก็ ใจหายมากจริง <laughs> นี่เป็นแฟลตที่เรารักมากๆ แล้วก็เราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ เป็นช่วงเวลาจริงๆ วันนี้วันที่ 18 ครบรอบ 10 เดือนพอดีนะคะ ที่ได้มาเหยียบแผ่นดินกาตาร์นะ ครบรอบ 10 เดือนพอดี เพราะว่าตอนโดน lay off เนี่ย โดนตอนที่ครบรอบประมาณ 9 เดือน แต่ว่าตอนเนี้ย 10 เดือนแล้ว โอเค มินได้ยินเสียงกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กแล้ว น่าจะเป็นเพื่อนมินลงมาแล้ว จากลิฟต์ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าใช่ไหม เพื่อนมินขนของมาแล้วตอนนั้น ตรงนั้นเห็นว่าเต็มเลยอะกระเป๋าเต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราขนของเราออกมามั่ง เตรียมตัวไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายบรรยากาศเท่าที่จะถ่ายได้นะ เพราะว่าคงจะยุ่งกันมากๆเลยอะแล้วก็คือ เดี๋ยวเราจะต้อง <sighs> บายบาย ไม่ได้กลับมาแล้วนะ <laughs> หมายถึงไม่ได้กลับมาหอนี้นะ โอเค เราต้องเก็บทุกอย่าง ปิดประตูห้องน้ำ ปิดประตูห้องนี้ หมายถึงคงไม่ได้กลับมาหอนี้ แต่อาจจะได้กลับมาทำงานที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวกุญแจอันนี้เราจะต้องไปคืน กุญแจนี้เราต้องไปคืนข้างนอกที่พี่ยามเนาะ โอเค ถึงเวลาขนของค่ะไป นี่เวลาที่มิ้นแบกของแบบหนักๆใช่ปะ มินจะชอบเข็นไอ้เก้าอี้ของโต๊ะคอมเว้ย แล้วก็ลากมาตรงห้อง ใช้แทนรถเข็นนะคะ ทุกคน เราต้องรู้จัก adapt นี่ เราจะได้ขนของไปทีเดียวแบบของที่หนักๆอะไรเงี้ยโอ้ยเหนื่อยมาก เราจะได้หลังไม่ยอกนะคะ ก็มีใบนี้ก็หนักเหมือนกันนะ นี่ก็คือความเยอะของกระเป๋าของคนไทยที่กำลังจะกลับบ้านนะคะ ถึง airport แล้วค่ะ Hamad International Airport นะคะ The first day ที่เรามาที่นี่ แต่เราไปลงชั้นล่าง วันนี้เรามาชั้นที่ต้อง departure ก็จะเป็นชั้นบนนะคะโอ้ยรถเต็มเลยเห็นไหม คือไทยมาเฟียจะกลับบ้านกันวันนี้ รถจอดเต็มเลยจ้า ตอนนี้เรามาถึง airport กันแล้วค่ะ เรามีรถลากสองคัน ก็คือจะมีเป็นคันนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ ตอนนี้เราก็จะช่วยๆกันกับเพื่อนที่มาถึงแล้ว ช่วยกันลากช่วยกันเข็นช่วยกันขนเนาะ เพราะจริงๆแล้วของเราน้อยกว่าชาวบ้านมากเลย นี่เราก็คือจะมีแค่ ส่งรถนะคะ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนคนอื่นๆอีก กระเป๋าเยอะมาก อยู่นี่จ้า คือแบบคนโคตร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 เยอะ ตอนนี้คือแบบพี่ staff เขากำลังช่วยกันจัดแจงแบบให้เราต่อแถวให้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าคนมาจากสารทิศทั่วทิศเลยจริงๆ แต่ว่าเราต้องเช็คอินที่ row 6 row นี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับสไมลี่มา คุณแคทค่ะ
วันนี้สวยจัง
จริงๆอ๋อชมตัวเอง จริงๆกระเป๋าก็คือนิดเดียวไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวฉันไปรอตรงนู้นนะ ตอนนี้คือจะถึงตรง ที่เช็คอินแล้ว ยืนรอมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้ว อยู่กับสไมลี่เหมือนเดิมนะคะ แต่เรามารอลุ้นน้ำหนักกระเป๋ากันว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าอันนี้เป็นใบที่เพื่อนเราฝากมา ซึ่งเรายังไม่รู้น้ำหนักกระเป๋าตัวเองเลยด้วยซ้ำเราไม่ชั่งมา เรามาลุ้นกัน ภารกิจสำเร็จค่ะ เพราะว่ากระเป๋าเราจริงๆแล้วมีแค่ 5 ใบ แต่ว่าให้เพื่อนมาฝากอีก 2 ใบนะคะ เลยเป็น in total 127 โล เท่ากับว่ากระเป๋าเราจริงๆประมาณ 80 กว่าโลนะคะ เพราะว่ากระเป๋าเพื่อนใบละ 20 กว่าโล เฮ้ย ดีใจมาก ก็คือกะน้ำหนักไว้ถูกจริงๆ นี่ก็คือหมีเหลืองในตำนาน ก็คือเราจะได้เห็นน้องหมีเหลืองตัวนี้นะคะ ก็ต่อเมื่อเรา มาเป็นผู้โดยสารหรือว่า departure นั่นเอง ถ้าไม่ได้มาเป็นผู้โดยสารก็คือจะไม่ได้เข้ามาในส่วนนี้ค่ะ ซึ่งน้องตัวใหญ่มากเห็นปะ ตอนนี้คือถึง gate แล้วจ้า เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะ พอเข้าไปด้านในแล้วออกมาข้างนอกไม่ได้ละ เราเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอนางโซดามันเมากับเพื่อนก่อน อยู่ใน gate แล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือสมาชิกของเรานั่นเอง โฮเรโฮเรฮา ตรงนั้นน้องลินนะคะ แล้วก็น้องหลิว แล้วก็อีโซ แล้วก็ พี่ฟอร์ด เอย่า แล้วก็อีสไมลี่
ทำไมน้องหลิวแล้วเป็นอีโซเลย <laughs> ทำไมน้องหลิวและอีโซ น้องหลิวและอีโซนะ
<laughs> เดี๋ยวเซ็นเซอร์คำพูดนะ ก็คือมึงไม่แบ๊วไง <laughs> รออยู่ใน gate เดี๋ยวเราจะเตรียมขึ้นเครื่อง จริงๆมันต้อง start boarding ตั้งแต่ ตี 1:55 แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา ตี 2:13 นาทีแล้ว ยังไม่ได้บอร์ดอะไรเลยนะคะ ก็คิดว่า flight นี้น่าจะ delay แต่ว่าเวลา departure ประมาณ departure สำเนียงไทยแล้วนะ ตี 2:55 นะคะ ประมาณ <coughs> อีก 40 นาที to go ก็เดี๋ยว มารอดูกันว่า อย่างอะ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันว่า <laughs> มันจะตรงเวลาไหมหรือว่า late นะคะ นี่คือโซดานะคะ นี่คือโซดานะคะ <laughs> so cute คนที่นี่คือเป็นที่ที่เราแบบคิดถึงมากอะพอเราได้กลิ่นเครื่องอะเราแบบโคตรคิดถึงเลยอะเราไม่ได้บินมานานมาก ตั้งแต่ช่วง April June นะคะ นี่เป็นครั้งที่เราได้กลิ่นเครื่องอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นครั้งที่เราต้องกลับไทยเนาะคือแบบวันนั้นเราเป็นคนช่วยเก็บกระเป๋า แต่วันนี้เรามาเป็นผู้โดยสารเนาะมันก็ใจหายหน่อยๆ <laughs> แล้วเราก็จะมี face shield นะคะ คือบริษัทการบินก็จะแจกให้ทุกๆคนที่เป็นผู้โดยสารบน flight ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่นั่งเรา ซึ่งที่นั่งเราอยู่หน้าเครื่องเลยของชั้น Economy คนเยอะมากจริงๆทุกคน นี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้นะคะ มี blanket มีamenity kit แล้วก็มีหมอนเหมือนเดิม อันนี้เรามีจอเอาไว้ดูโน่นดูนี่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งครั้งนี้มันได้นั่งติดหน้าต่างทุกคนดีมาก คือเราจะได้เห็นวิวเวลาเรากำลังจะ land เราน่าจะไปถึงประเทศไทยประมาณบ่าย 2หรือบ่าย 3ของไทยนะคะ ก็คือมันจะสว่างพอดี โอเค
About 10 minutes later.
ใกล้ land แล้ว
On behalf of Captain Amin, our entire crew, and Qatar Airways, I'd like to thank you for choosing to fly with us.
ไอ้สัตว์เมื่อกี้กำลังง ง
To wish you a very pleasant stay in
สวัสดีค่ะ
Bangkok and look forward to fly with you
จะถึงไทยแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะอยู่บนหลักประมาณแบบ
in the near future. And for a special part of you who wants to meet the family of Qatar Airways, I'd like to extend gratitude and
35,000 feet ก็คือย้ายมานั่งกับ
wish you
นางตอนเครื่อง take off นะคะ
all the best in the future endeavors.
หลับกันเป็นตายเลย
Thank you all. Have a good afternoon.
ก็เสร็จแล้วอุ้ยตกใจหมดเลย ประเทศไทยแล้วค่ะ คุณแคทขอดูหน้าหน่อย Thank you คุณแคทคะอยู่นี่ค่ะกระเป๋าของดิฉันฮัลโหล นี่คือคุณกิมพูดอะไรตอนนี้ไม่ได้ยินใครเลย ตื่นเต้นมาก คือตอนนี้เรานั่งรอคิว เกี่ยวกับพวกเอกสาร medical ต่างๆ ที่เรากรอกไปบนเครื่องนะคะ เราจะต้องยื่นให้เขา ตอนนี้คิดว่ายังล็อกได้อยู่เพราะว่ายังไม่ใช่ด่านตม.คือคนเยอะมากอะแบบ แล้วเราต้องแบบ social distance อะ ยาวไปถึงข้างหลังเลย เสร็จจากด่านตม.แล้วเดี๋ยวตอนนี้รอจะไปเอากระเป๋านะคะ ตอนนี้รอคุณแคทเขาตรวจตรงด่านตม.อยู่ ก็คือ ความรู้สึกตอนนี้แบบ ง่วงๆ เปื่อยๆ อะไรก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าหิวหมูนะคะ อยากกินหมู <laughs> How are you so far? So far so bad.
โรงแรมอะไรเขาอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
เยี่ยมตามไปหัวกระดาษ
เอ้ารอ ไม่รู้ไม่ทันสังเกต เอาเป็นว่าไปที่ไหนก็ไปนะคะ ยกเว้นพัทยาไกลเกิน
ได้ไปพัทยาแน่นอน
เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ไปที่ไหน
พัทยาแน่นอน
เวียนหัวมากแม่ แล้วคนเยอะมากแม่ ก็คือแบบ รอกระเป๋ามาวนแบบ 4-5 รอบแล้วอะ คือ identify ไม่ได้ว่าอันไหนของใคร เหมือนเดิมค่ะ เข็นสองรถเหมือนเดิมนะคะ ที่กำลังไปบ้าน quarantine นะคะ
เราไปไหนเราไม่รู้นะคะ
อุ้ยทำไมฉันตาบวมมากเลยอะบวมเป่งเลย
มินร้องไห้
<laughs> ร้องเยอะมากเลย แต่ถึงไทยไม่ร้องนะ ตอนนี้คือเช้าอันสดใสในกรุงเทพมหานคร
4 โมงครึ่ง 4 โมงเย็นแล้ว <laughs>
สี่ อุ้ย เช้าอันสดใส ฉันพูดว่าอะไร
เช้าสดใส
เช้า โอเค
เย็น
เย็นอันสดใสในกรุงเทพมหานครที่
เช้าสดใสอยู่ที่โดฮาค่ะ
เช้าอันสดใสที่โดฮา ตอนนี้ที่โดฮาเพิ่งจะเที่ยงกว่า
ก็ไม่เช้า
ก็เช้าอ่ะ เช้าของฉันน่ะ เพราะเราตื่นเที่ยงไง ขอต้อนรับสู่สมบัติทัวร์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 
ต้องมี ใหม่แล้วล่ะ
<laughs>
คาราโอเกะนิดนึง
นี่ตรงนั้นก็มีเครื่องบินจอด ไม่กี่ลำเอง เดี๋ยวเรากำลังจะออกตัวจากสนามบินแล้วก็ไป มุ่งหน้าไปทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาอีกหลายคันมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ คันนี้ค่ะ
อร่อยนะ
นี่ก็คือความวุ่นวายทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เราแยกกระเป๋าที่ airport แล้วเราต้องมา หากระเป๋าที่โรงแรมต่อจ้า คือเยอะมากๆ เดี๋ยวเขาบอกว่าเราสามารถฝากกระเป๋าไว้ด้านล่างได้ ซึ่งเราจะไม่เอากระเป๋าทั้งหมด 5 ใบ ใบหนักๆขึ้นห้องนะคะ เดี๋ยวมินก็จะคัดของออกมาแล้วก็เอาขึ้นแค่ประมาณใบ2ใบ ถึงห้องเราแล้วจ้า หลังจากปิดประตูนี้ลง เอาเป็นว่า quarantine start แล้วนะคะ ก็พามาดูห้องเลยละกัน อันนี้เป็นห้องน้ำ ก็ดีที่มีbathtub ให้เรานะคะ มีทุกอย่างให้เหมือนโรงแรมปกติทั่วไปเลย ทาดา นี่คือมิ้นที่เหนื่อยล้ามาก เพราะว่าคือเหงื่อออกแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวอีกไงดำทั้งชุดเลยวันนี้ เดี๋ยวไปดูข้างนอกโอ๊ยสะดุด นี่อันนี้เป็นอย่างที่บอกเราจะคัดของขึ้นมาแค่นี้ มีเท่านี้เนาะ แล้วก็มีนี่พวกกระเป๋าเสื้อผ้า เสื้อโยคะนะคะ เดี๋ยวเล่นออกกำลังกายเหมือนเดิม อันนี้คือ เขาก็จะมีregulation มีคำชี้แนะ มีอะไรต่างๆนานา มีกฎว่าอยู่ที่นี่คือทำอะไรบ้าง โชคดีที่เขามีแบบน้ำยาล้างจานอะไรให้หมดเลยนะ เออดีมากเลย มีการต้มน้ำโอเครอดตาย แล้วก็มีตู้เย็น เฮ้ย คือดีมาก มีน้ำพอประทังชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นเตียงแบบ twin อะสองเตียงเลย ใหญ่กว้างขวางมาก ก็จะมีวิวด้านนอกนั่นเอง คือมิ้นอยู่ชั้น 14 ทุกคน มันก็จะเห็นวิวตึกด้านนอกกลางคืน สวยมากตอนนี้พระอาทิตย์คงกำลังตกนะคะ มิ้นยังไม่ได้ปรับเวลาเป็นเวลาไทยนะ เวลาไทยตอนนี้ก็น่าจะประมาณ6โมงได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตแพ็คของทุกอย่าง เอ้ย unpack ของทุกอย่างออกนะคะ โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะคะ จริงๆไม่ใช่วันนี้เดินทางข้ามวันเลย เดินทางจากกรุงโดฮาถึงกรุงเทพมหานครบ้านเรานะคะ แล้วก็จากที่ทุกคนเห็นเหงื่อนะ คือแบบหน้าแบบ dewy มาก คือมินล้างหน้าบนเครื่องเหงื่อออกไปหมดเลยอะแล้วก็มันสิ่งที่ถ่ายไว้ในคลิปวันนี้มันเป็นแค่หนึ่งในความวุ่นวายเล็กๆ จริงๆ แล้วมันคือวุ่นวายมาก ปวดแขนมากล้าแขนมาก คือลากกระเป๋าคือมันเลยวันนี้แล้วแบบต้องหากระเป๋า2-3รอบเพราะว่าหาที่ airport แล้วก็ขนออกไปเอง แล้วก็พี่ที่รถบัสเขาก็มาช่วยรับนู่นนี่นั่น แต่ว่าพอมาถึงโรงแรมมากระจุกกันอีกรอบนึงทำให้เราต้องหาอีกรอบนึงแล้วเราก็วุ่นวายตรงที่ว่าเราอะไม่อยากเอาของทั้งหมดอะขึ้นมา เพราะของทั้งหมดอะมันหนักเป็นแบบ 70-80 โลใช่ปะเราก็เลยคัดของแค่กระเป๋าแค่เท่านี้นะคะ ขึ้นมาใช้เป็นกระเป๋าที่แบบเราจะเอาไว้ใช้ออกกำลังกาย แล้วก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าใส่blah blah blah นะคะ มีขนมมีอะไรประมาณนี้ โอเค งั้นขอจบ vlog นี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ในช่วง quarantine นี้ มินจะถ่าย vlog เก็บไว้สั้นๆให้ดูนะว่า เอ๊แบบเป็น vlog แบบ daily vlog ว่า quarantine เนี่ยมินทำอะไรบ้าง ให้ตัวเองไม่เบื่อหรือว่าแบบมีกิจกรรม productivity ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะอัพลงให้ในช่องนะคะ ส่วนคลิปนี้จะรีบตัดต่อแล้วก็ลงในช่อง LALALACE ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก่อนจากกันไปทุกๆคนก็ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆ ไว้คอยติดตามช่อง LALALACE นะคะ นี่จากไปกับวิวสวยๆด้านหลัง หน้ามันมาก <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอเค แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เป็นกำลังใจเป็นห่วง เป็นใยตลอดมาเลย แล้วก็คอยส่งข้อความมาถามตลอดเลยว่าแบบถึงไหนแล้วอยู่ไหนถึงเดินทางปลอดภัยถึงไทยหรือยังอะไรอย่างนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่vlogหน้านะคะ บ๊ายบาย เหนื่อยมาก